เออไม่มีเลย
อะไรอ่ะ
ไม่มีไข่เลย
ปลาหมึกเนี่ย
ใช่
อ้าวตกลงมันตัวผู้หรือตัวเมีย
ไม่รู้
อ้าวที่แรกแชมป์บอกตัวเมียไม่เหรอ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
ใส
ตรงไหน แหลมๆมานะ
ๆใช่ ไม่ใช่
ตรงไหน
เนี่ย
เนี่ย
ไม่เนี่ย
เนี่ย
นี่นี่นี่
ไหนอีกอะ
นี่ ลองจับดูสิ
อ๋อเนี่ย
ใช่
อุ้ยไม่รู้ว่าไม่น่ากินเลยลูก
กระดูกปลาหมึก มั้ง
มันแฉะเหรอ
ไม่รู้
มันไม่ดึงดึง
มันไม่เด่ง
มีไข่ไหม
ไม่บุบพับไม่บุบพับคืออะไรวะ
เอ้ยมีไข่ไหม
เขายังไม่ได้กินเลย
มีไข่ไหมตัวเมีย
พี่แชมป์
แม่กินนี้นะมึงไม่ชอบ
โอเคโอเค
เออ
มีไข่ไหม
ไข่ไปเอาเลยลูกจะเอากี่ฟองที่เคาน์เตอร์น่ะมีอยู่ถ้าแชมป์จะเอาไข่
ไม่
เป่าเลยนะไอ้เส้นมาม่าด้วย
เนี่ย หมายถึงไข่ปลาหมึก
เอา
พี่มุกอย่าเพิ่งกินนะนั่นมัน
ไม่ได้
ตกลงมีไหม
ยังไม่แกะให้มัน
ไม่มี
อ้าวแล้วทำไมต้องเอาให้พ่อไม่มีไข่
ไม่เห็น
แบบมีไข่ไหม อันนี้ได้ใส่วาซาบิป่ะอันใหม่เนี่ย ราดวาซาบิไปยัง
เดี๋ยวก่อนฉันขอเอา ปลาหมึกออกไปก่อนหมดปลาหมึก
เบอร์ตาเบอร์ไหนอะพี่มุกแม่ไม่ได้เมมลงท้ายด้วยอะไร
เออ เอา เอานึกว่าจะกินเอง
เบอร์ตา
มาให้พ่อเนี่ยมา แล้วไงต่อไงต่อทีนี้ราดวาซาบิ พืด วาซาบิครับว้าช้อนให้ยืมให้ยืม
อร่อยไหมลูก
ยังไม่ได้กินเลย
อ้าวก็นึกว่ากินแล้วนะ
ไม่ได้กินมาม่าเลย
แม่ถามคนตีนมากเลยลูก
ฉันยังไม่ได้กินมาม่าเลยแม่ฉันไม่เข้าใจแม่จริงๆนะ
แล้วเจ๊
โอ้โห
พ่อก็ไม่เข้าใจแม่นะ
ใช่พ่อก็งงอยู่ มันจะใส่เยอะขนาดนั้นเหรอ
แล้วฉันกินอะไรตอนนี้ฉันกำลังจะกินอะไร
ฉันกำลังจะกินมาม่า
ฉันแพ้แมงกะพรุนเหรอ
ไม่จะหมดถ้วยเลยเหรอวาซาบิอ่ะ
ใช่
เอาหมดถ้วยเลยเหรอ เอาไหวเหรอ
ถ้าฉันกินแบบเปล่าๆอ่ะ
ไหวนะ ฉันไหวนะ
เมา
ไม่ตอนเนี้ยมาไหวเหรอ
ฉันแพ้แมงกะพรุนกินแล้วเมา
ฉันไหวไหมล่ะ
ไหว
ฉันห้ามน้ำตาแตกนะ
อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย
คืออะไร
ทำไมผักอันนี้เอาไปลวกแล้วเหมือนสาหร่ายเลย
ใช่มัน
มันก็เหมือนสาหร่ายนี่แหละ
มันคือว่า
แค่ผักสลัดอะอะไรผักอะไรพอลวกแล้วมันจะนิ่มไปเลย
กาดหิน
บาง เอาผักกาดหินก็ผักกาดหินกินกระลาบเลยลูกลองผักกาดหินใส่นี่ลงไปดิหินโหระพา
อันนี้บูรพาเหรอ
บูรพา พอย้ายโรงเรียนเลยนะลูกงั้น <laughs> ย้ายโรงเรียนเลยนะ
โดนวาซาบิแล้ว
พ่อของตก
ทีนี้โดนวาซาบิแล้วค่ะ
อะไรอ่ะ
เงินตก
แซ่บมาก
เป็นไงรสชาติ
แซ่บมากถ้าโดนวาซาบิแล้วอ่ะ
แชมป์ต้องเอาปูอัดไปกินกับวาซาบิแชมป์กินยัง
แซ่บโคตร
บอกแบมโบบิน
เอาปูอัดไปกินกับยาซาบิวาซาบิ
วาซาบิ ยาซาบิใครจะแย่งพูด
ไม่ได้
เฮ้ยพี่มุก
พริกไทย
เบียร์พ่อมันสั่งเบียร์ให้พ่อขวด
พริกไทยดำกินแล้วแก้มะเร็ง ใช่ไหม
แชมป์กินไหมล่ะ
บอก
ไม่มี
น้องครับมีเบียร์ไหมครับ มีเบียร์ช้างไหมครับ นี่ เอาลีโอมาขวดหนึ่งก็ได้ครับลีโอขวดหนึ่งก็ได้ ครับ
เขาพูดจากไกลๆอ่ะ
เธออยู่
เขา
พอมี
ในดอกไม้เธอ
ได้ยินนะ
พ่อมีเรดาร์พ่อมีลำโพงเอ็กโคไง ถ้าไม่ได้ยินเหรอเมื่อกี้
ลำโพงเล็ก
เอาเมื่อกี้ฉันไม่ได้ยินพ่อสั่ง
หัวลำโพง
เอาขนาดฉันไม่ได้ยินเลย แต่ทำไมพี่คนนั้นเขาได้ยิน
แชมป์ไปตรวจสภาพหูไหม
เออช่วงเล่นเกมเยอะด้วยไปเช็คหูด้วยนะลูก แม่ไปไหนลูก
หูแชมป์อ่ะก็ดีอยู่นะ
หูฉันก็ดีอยู่
ใช่
แชมป์ลองไปเช็คขี้หูดู
แม่ไปไหนวะ
อะไรพ่อทำอะไรนะ
อยู่นี่อยู่นี่
ถ่ายโทรศัพท์หายอ้วนอ้วนไป
อีอ้วนอยู่นี่อยู่นี่
ไหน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 
กลับกล้องสิ
กลับไปไหน
พ่อครับ
ครับ
สาปลามัน
ลีโอ
สาปลามันหายไปไหนอ่ะพ่อ
สับปลา
ใช่นั่นน่ะ
เอาวิดีโอกลับกล้องไม่ได้เหรอ
สาปลามัน
เฮ้ยกลับไม่ได้เฮ้ย
กลับไม่ได้มันกลับไม่ได้อยู่
ทำไมอ่ะ
สาปลามันหาย
แล้ว
อ้าวเหรอ
กลับไม่ได
ไปไหน
ถ่ายอันไห้นก็คืออันนั้น
ดู
อ้าวเหรอโอ
สาปลามันหายไปไหนอ่ะ
แม่ไม่รู้เรื่องว่ะส้ระปลาเขาถมไปแล้วลูก เพราะลุงตุ่น
ไหนอะ
ไม่อยู่ไม่มีคนดูไง
ไหนสับ
แต่ก่อนมีบ่อปลาตรงนี้
ไหนตรงไหน
นี่ตรงที่รถเวฟจอดอยู่เนี่ย ตรงนั้นมันเป็นบ่อปลา แต่ลุงตุ่นเขาขุดเป็นบ่อปลาไว้ไง
แล้วตรงนี้เป็นร้านอะไรแต่ก่อน
ก็ร้านหมูทะเนี่ยลูก ตรงนี้ก็ร้านหมูทะมุกถามไม่คิดว่ะ
แล้วก็มีหัวควายอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เออสมัยก่อนจะมีหัวควายไม่ใช่เขาเรียกเขาควาย
ที่มันเป็นกะโหลกกะโหลกเหรอ
เขาควาย
เออใช่มุกก็เคยมาไม่ใช่เหรอ
กระโดดควายอ่ะ
ไม่
กระโหลก
เค
ไม่เคย
กระทิงอ่ะ
ย
ไม่เคย
มุกอย่ามาเถียงพ่อ
ถามแม่ดู
มุกถามพ่อสิ
ลูกไม่เคยไม่ ลูกไม่เคยมา
นี่ไงมาแล้วนี่ไงทำไมไม่เคยนี่ไงมาแล้วนี่ไงทำไมไม่เคย
พี่มุกก็ไม่เคยมา แต่ก่อนนะพี่มุกไม่เคยมา
อ่ะอย่ามาเถียงพ่อสินี่ยังไงพี่มุกมาแล้วเคยมาสิลูก
ครั้งเดียว
ก็นี่คือเคยมา
เคยก็
แค่ครั้ง
เพิ่งม
ครั้งแรกค
เดียวอ่ะ
า
รั้งแรก
เออครั้งแรก
เออแล้วนี่เคยยัง
มาแค่ครั้งแรก
ไม่ครั้งแรก
เอา
เออครั้งแรกพ่
เมื่อก่อนนะไม่เคย
อแก่แล้วพ่อแก่แล้ว
ครั้งแรกจ้องให้กลับบ้านก่อนถึงจะเคย
เมื่อก่อนนะพี่มุกไม่
ครั้งแรก ต้องให้กลับบ้านก่อน
เออแล้วก็กลับมาใหม่
เคยพี่มุกอ่ะตอนเมื่อก่อนพี่มุกไม่เคย
อ้าวมุกก็กะ ขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปก่อนเมื่อแล้วมาดิ
แต่ก่อนนะพี่มุกไม่เคย
ในมอไซค์
เออโอเค โอเค
เจ็บหลาย
แซ่บหลาย เว้ยเสือ
แชมป์กินวาซาบิ
FC ขอถ่ายรูปไหมลูกมึงงี้
เออ
อ๋อมี FC
ถ้าแชมป์เอาที่ห่อ
พ่อเบื่อ
ถ้าแชมป์เอาที่ห่อสี
FC ซื้ออันนี้มาฝาก
แถมทิชชู่
เอา
ใสอ่ะ
ด้วย
แล้วที่กินไงเปิดไม่ให้เปิดให้เลย
พ่อครับ
พ่อแม่แถมทิชชู่ด้วย
พ่อ ถ้าแชมป์เอาที่ห่อสีใสอ่ะห่อมาห่อมากับมาม่า
มันไฟแรงเหรอ พ่อไฟแรงเหรอ ไม่เลยเนี่ย
ที่หอสีใสคืออะไรอ่ะ
พ่อไม่
อ่ะ
ที่ห่อสีใสที่มันกินได้อ่ะ
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนพ่อเปิดเบียร์ก่อนดีกว่า
ถ้าแชมป์กิน
เออตึก